รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชื่นชมลุงอุ๋มนักการภารโรงดีเด่น เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2565 ดร.เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ในพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 หลังจากได้มีการพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ได้ทราบว่ามีโครงการดีๆที่สร้างความภูมิใจให้แก่บุคลากรในสังกัดอย่างโรงเรียนกายภาพดี มีการมอบรางวัลประจำเดือนแก่นักการภารโรง ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ผู้ได้รับรางวัลเป็นนายสมบูรณ์จันเสนา ลุงอุ๋ม นักการภารโรงโรงเรียนบ้านแม่จั๋ว
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่โรงเรียนบ้านแม่จั๊วนะคะซึ่งทางสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขต2นะคะมีโครงการดีๆที่ตัวดิฉันเองต้องมาถึงโรงเรียนเป็นโครงการกายภาพดีโดยที่ทางท่านผอ.เขตพื้นที่ได้ให้ความสำคัญกับทางโรงเรียนที่จะคนที่อยู่โรงเรียนตลอดเวลานั่นก็คือนักการภารโรงนะคะโครงการนี้ทางท่านผอ.โรงเรียนบ้านแม่จั๊วได้สนองนโยบายกับทางท่านผอ.เขตพื้นที่ทำกายภาพได้อย่างดีเยี่ยมได้เป็นระดับอำเภอวันนี้คนที่เรามาพระเอกในวันนี้คือลุงอุ่มค่ะซึ่งอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานแล้วก็ยังบอกอีกว่าจะอยู่จนเกษียณเมื่อเกษียณแล้วเรียกเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นแล้วก็มีกำลังใจมากวันนี้ฟังเสียงลุงอุ่มนักการภารโรงดีเด่นนะคะ
ครับผมก็ดีใจนะครับที่ ท่านรอง ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านแม่จั๊วนะครับ และมีท่านผอ.เขตด้วย ผมก็มีกำลังใจนะครับในการทำงาน แล้วก็ จะทำงาน สานต่อจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ต่อไปนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านทุกท่านนะครับ
ค่ะ เราเห็นเลยว่าบุคลากรท่านนี้อยู่กับโรงเรียนตลอดเวลาและก็ลืมไม่ได้เลยโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบทั้งเรื่องของความปลอดภัยด้วยนั่นคือนักการภารโรงที่ดีอย่างลุงอุ่มและก็เชื่อว่าทุกๆโรงเรียนก็มีเช่นนี้ค่ะ